เย็ดแม่ ยังได้ไหม
มาเล่นด้วยกันก็ได้เล่นพร้อมกัน
มึงก็เก็บไปทิ้งกันเลย มันจังหวะ
ไปไงดีวะพี่ เออนั่นแหละ กูลุกใหญ่ๆเลยลงเลยอย่างก่อนแล้วแต่มาเดี๋ยวให้แชร์
คือต้องเก่งไว้ก่อนดิเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
อันนั้นไปอันนั้นเอาไปแต่ว่าไม่ได้เชิญช่องไทยพีบีเอส ไม่ได้เชิญ
โอ้
จะครั้งสองครั้ง
อ๋อเคยไม่ไปมาแล้ว
ก็บางทีก็ไปแข่งทีมแต่ว่าไม่แข่งบุคคล
ปีนี้ไม่เลย
ปีนี้ไม่เลย
ก็ปีแรกเนอะที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับ
ใช่ใช่
อ่ะโอเค ไป
โอเคจ้าเมย์ค่ะเอาพูดถึงปีนี้หน่อยว่าเราจะมีแข่งขันอะไรบ้างแล้วไม่ได้ไปแข่งขันอะไรบ้างอย่างซีเกมเนี้ยจะเป็นปีแรกเลยที่เราปล่อยให้น้องๆไปแข่ง
ค่ะก็สำหรับตัวเมย์เองก็อยู่ที่การตัดสินใจของตัวโค้ชด้วยค่ะซึ่งการแข่งขันซีเกมถามว่าก็สำคัญจริงๆสำหรับเมย์เหมือนกันแต่ว่าเราเองแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์ที่จะต้องลงแข่งก็ค่อนข้างเยอะซึ่งสภาพร่างกายเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดด้วยแล้วก็ส่วนในประเภททีมของทีมซีเกมอะค่ะเมย์ก็เชื่อว่า รุ่นน้องๆที่กำลังขึ้นมาเงี้ยค่ะก็คิดว่ามีกำลังที่แบบว่าสามารถสู้กับประเทศอื่นได้ด้วยซึ่งเรามันไม่จำเป็นจะต้องมีเมย์ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ตัวเมย์เองก็เชื่อฝีมือรุ่นน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ยังมั่นใจไหมคะว่าแบดในซีเกมของเราเนี่ยน่าจะมีเหรียญมาฝากแฟนๆแน่นอนทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยมองว่าภาพรวมเป็นไงบ้าง
มองว่าภาพรวมเมย์คิดว่าทุกคนมีโอกาสค่ะก็อยู่ที่ว่าเขาจะตื่นเต้นหรือว่ากดดันกับตัวเองไหมซึ่งโอกาสที่การที่จะคว้าในประเภททีมหรือบุคคลนะคะก็คิดว่ามีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองค่ะ
ค่ะสำหรับเมย์เองค่ะตอนนี้เป็นไงเตรียมแข่งขันอะไรบ้างคะ
สำหรับตัวเมย์เองก็จะเตรียมการแข่งขัน Uber Cup อะค่ะที่ Impact Arena เมืองทองธานีในวันที่ 8-15 พฤษภาคมนี้ค่ะก็ ในเรื่องของสภาพร่างกายก็ถือว่าดีคิดว่า หลังจากที่ติดโควิดมาอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะฟิตซ้อมให้ดีที่สุดเพื่อเตรียมตัว ในการที่เราจะเล่นเป็นมือหนึ่ง ของในประเภททีมอะค่ะ
โรคโควิดทำมีเอฟเฟกต์กับร่างกายเรายังไงบ้างคะ
ลองโควิด อาจจะมีในเรื่องของพูดไปพูดมามีเสียงแหบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คิดว่าก็ถามหลายๆคนว่าใครเป็นยังไงบ้างแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาในเรื่องของการฝึกซ้อมหรืออะไรเงี้ยแรกๆอาจจะมีเหนื่อยง่ายหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้คิดว่า ในหลายๆมุมหรือหลายๆโปรแกรมที่โค้ชสั่งมาอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเป็นสิ่งที่ ก็มั่นใจในการที่เราจะ ลงการแข่งขันค่ะ
เนี่ยครับพูดถึงสภาพจิตใจหน่อยหลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาตอนนี้เรา
ค่ะ
มีวิธีการเยียวยาตัวเองไงบ้างครับ
ในช่วงปลายปีใช่ไหมคะก็มีเรื่องของคุณแม่แล้วก็ต้นปีก็มาเจอโควิดที่แบบเตรียมตัวที่จะแบบ อยากจะทำผลงานให้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พอมาเจอจุดนี้ไปก็คิดว่าเป็นถึงช่วงเวลาที่ ใครก็อาจจะต้องเจอแต่ซึ่งเมย์ก็อาจจะเจอในช่วงนี้อะไรเงี้ยเมย์คิดว่าหลายๆอย่างก็อาจจะดีขึ้นนะคะก็ พยายามที่จะไม่ท้อแท้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากกว่าเพราะว่า มันมีหลายคนที่เขาลำบากมากกว่าเรา กว่าเขาจะแบบ จะทำงานหรืออะไรหลายๆอย่างซึ่งตรงนี้มันคิดว่าถึงแม้เราจะมีความลำบากอะไรยังไงก็พยายามอดทน สู้ต่อไปค่ะ
กับการเป็นเรามาเป็นมือหนึ่งค่ะของการแข่งขันตอนนี้เมย์เองมีความกดดันไหมหรือว่าพร้อมแค่ไหนแล้วก็มั่นใจแค่ไหนคะสำหรับรายการนี้
สำหรับ Uber Cup อะค่ะก็กดดันมาทุกปี <laughs> เราอยู่ที่ว่าหนูจะผ่านไปได้ไหมแค่นั้นเองค่ะเพราะว่า เราก็อยากจะทำให้ คนที่รับมือต่อๆไปในแบบมือถัดๆไปอะค่ะก็อยากให้เขาแบบมีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องเปิดให้ดีหรือว่าเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดอะค่ะ
กับตลาดแบ่งขายเป็นไงคะมาเจอแล้วรู้สึกว่าโอเคโอกาสที่เราจะก้าวไปถึงเป้าหมายเหรียญทองหรือที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
สำหรับโอกาสของทีมไทยค่ะจริงๆแล้วถ้าเราไม่คิดว่าทีมเรา อ่อนไปสำหรับทีมอื่นอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าทุกคนมัน50-50หมดอะค่ะเราไม่เคยคิดว่า อย่างจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยเขาจะเก่งกว่าเราเพราะว่ามืออย่างมือประเภทเดี่ยวเงี้ยเราก็วัดกับเขาได้ซึ่ง มันก็จะต้องหวังถึงประเภทเดี่ยวด้วยแล้วก็ คือหวังทุกแต้มละค่ะเพราะว่าทุกคนก็มีโอกาสเพราะว่าในทัวร์นาเมนต์ปกติอย่างเงี้ยเราก็เจอกันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
ฝากแฟนๆเชียร์หน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากฝากแฟนกีฬาชาวไทยนะคะช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเราในการแข่งขันโทมัสแล้วก็อูเบอร์คัพค่ะในวันที่ 8-15 พฤษภาคมนี้ค่ะที่ Impact Arena เมืองทองธานีว่า พวกเราก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลงเหมือนกัน คือพี่ยังไม่ได้
อ๋อขออนุญาตยืมค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณที่สื่อมวลชนให้กับน้องนักกีฬาชายทีมหญิง ของ รายการแข่งขัน โฟร์เทา Cup Final 2022 ค่ะ เดี๋ยวนะการระหว่างพี่ยอด กับน้องใหม่ดาวรุ่ง นักกีฬาที่อยู่ในระดับโลกพี่ๆยอดฝีมือ ได้ถ่ายทอดได้แบ่งปันความเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อเตรียมความพร้อมแข็งแต่ ทีมชายเราเชื่อมั่นทีมชาย ว่าจะสู้ศึกครั้งนี้ได้ อย่างไร ลงแข่งอย่างไร ต้องแข่งเพื่อหญิงเป็นมือวางที่ อันดับ 4 ถูกป่ะ ค่ะทีมหญิงมือวางทีมสุดท้าย ถึงตรงนั้น การจะไปเจอญี่ปุ่น เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ค่ะ จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ มัน โลกใบนี้ไม่มีทางลัดค่ะ ไม่มีคำว่าบังเอิญชนะบัง หวัด ดังนั้น ขอขอบคุณนักกีฬาทั้งชายหญิง ปีนป่าย ขึ้นไปเรื่อยๆกำลังใจ ให้กับ นักกีฬา ทุกคนค่ะ ขอโปรดสู้สุดกำลังความสามารถค่ะ เราเตรียมเงินรางวัลค่ะ ทองค่ะ ทีมละ อีก2 ล้านบาทค่ะ1 ล้านบาทค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ ความสามารถของคุณสามารถ มายืนตรงนี้เป็นทีมชาติ ทางการถ่ายทอดสด ได้ชื่นชม ยินดีปลาบปลื้ม กับพวกเราทุกคนที่ยืนตรงนี้
พี่เป้ครับพี่เป้ โค้ชหนึ่งครับ โค้ชคินคริส นะครับแล้วเดี๋ยว ได้ท้ายังครีม ไปออกท่าไหนท่านั้นเลย ขอเชิญโค้ชนะครับพี่ปุ๊ครับบอล พี่ปุ๊บอล ท่านักกีฬาเรื่องไปเลยเร็วเอาไปทุกคนเรื่องท่ามาเลยทุกคน
เสร็จแล้วบอกนะ ยิ้มไว้นะครับ
ได้ไหมที่เราไม่ได้จอยกับซีเกมหรือว่าเป็นยังไงคะ
อ๋อใช่ค่ะก็เสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ไปแข่งซีเกมเพราะว่ามัน มีอีกแมตช์หนึ่งที่ประเทศไทยของเราก็เป็นเจ้าภาพเหมือนกันเนี้ยค่ะ
เป็นไงตอนนี้แล้วเรากำลังเตรียมแข่งขันอะไรเป็นพิเศษแล้วมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนแล้ว
ค่ะก็เดี๋ยวช่วงอาทิตย์หน้าค่ะก็จะมีการแข่งขันโทมัสอูเบอร์คัพค่ะเป็นการชิงชนะเลิศประเภททีมชายแล้วก็ทีมหญิงชิงแชมป์โลกค่ะ ที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพค่ะ
ตรงนี้เป็นไงบ้างสำหรับความพร้อมของปีนี้
ก็สำหรับความพร้อมนะคะก็เนื่องด้วยว่าช่วงนี้มันมีแมตช์แข่งเยอะมากสิ่งที่เราทำได้ก็คือเหมือนพยายามทำให้เราไม่บาดเจ็บแล้วก็พยายามอยู่ใน การแข่งขันให้มันดีมากที่สุดโฟกัสอยู่ตลอดเนี้ยค่ะ
เป็นไงคะการจับสลากออกมาแล้วเป็นนั้นสำหรับเป้าหมายที่เราจะไปถึงอันดับหนึ่งมีมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับปีนี้
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยก็จะต้องในกลุ่มของเรามันจะมีทั้งหมด4ทีมใช่ไหมคะยังไงก็ อยากเบื้องต้นเลยก็อยากจะเป็นที่1ของสายให้ได้ก่อนเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบมากขึ้นค่ะ
โอเคค่ะฝากแฟนๆให้เป็นกำลังใจให้เราหน่อยค่ะทีมแบดไทย
ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะให้กำลังใจทีมแล้วก็นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยทุกคนค่ะในการแข่งขันโทมัสอูเบอร์คัพที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพค่ะสามารถรับชมได้ทาง True Sport 3 แล้วก็ True Sport 7 แล้วก็ช่อง True for You นะคะ